สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องทิกิโคราชแคทแล้วก็เพื่อนๆช่องโอไลฟ์ร็อกนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดนางงาม Happy Birthday ทิกิอายุครบ สิบห้า ปีแล้วค่ะ ใช่ไหมลูกอืมจะไม่ยอมแล้วนะเพื่อนๆ ดูเอาไว้นะ เดี๋ยวก็จะ sit ออกแล้วใช่ไหมลูกทิกิเฮ้ยทิกิคนเก่ง Stay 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 good girl Tiki <laughs> ปาร์ตี้ปาร์ตี้เลิกแล้วเหรอลูก นี่นะคะ birthday girl Tiki good girl stay happy birthday Tiki <laughs> Good girl good girl baby Happy birthday Tiki อายุครบ สิบห้า ปีแล้วนะคะ อายุครบ สิบห้า ปีแล้วอืมคนสวย Happy birthday ค่ะ Happy birthday นะ Good girl Tiki Good girl Mommy give you snack Yes อันนี้อ่ะเอาออกก่อนเอ๊ะเดี๋ยวมามี่ให้ขนมนะ ขนมของโปรดทิกินี่ อ่ะ Good girl Good girl baby Good girl.